สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีตุลลัคนาราศีตุลทุกท่านนะคะ และสวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ ก่อนอื่นฝากทุกท่านช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ทุกท่านคะ การทำนายดวงชะตานี้อาจจะมีทั้งสิ่งที่ดีและปัญหาหรืออุปสรรคที่อาจเกิดขึ้นกับท่านนะคะ สิ่งใดที่ดีขอให้ทุกท่านรับไว้เป็นพลังใจเป็นกำลังใจสำหรับตัวท่านนะคะ และหากมีสิ่งที่เป็นปัญหาหรืออุปสรรค ก็ขอให้ท่านอย่าวิตกกังวลหรืออย่าท้อแท้นะคะ การที่ได้รับรู้ปัญหาและอุปสรรคต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นล่วงหน้า ให้คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีต่อตัวท่านนะคะ เพื่อท่านจะได้ค้นหาแนวทางหรือวิธีการตั้งรับ รับมือและแก้ปัญหาเหล่านั้นนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านคิดบวกมีพลังบวกมีกำลังใจที่ดีนะคะ เพราะการที่ท่านคิดถึงแต่พลังบวกหรือสิ่งที่ดีๆ หรือนึกถึงในสิ่งที่ท่านปรารถนาอยากให้สำเร็จสมหวัง จะเป็นพลังดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในตัวท่าน จะทำให้มีสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นกับท่านนะคะ จะทำให้สิ่งที่ท่านปรารถนาอยากให้สำเร็จสมหวังเกิดขึ้นกับท่าน แล้วก็จะทำให้ ท่านสามารถแก้ปัญหาและอุปสรรคต่างๆให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะคะ ได้เจอแต่สิ่งที่ดีๆและแก้ไขปัญหาและอุปสรรคต่างๆได้สำเร็จนะคะ สำหรับคลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงชะตาของชาวราศีตุลลัคนาราศีตุลในช่วงวันที่1ถึง15 พฤศจิกายน 65 นะคะ ท่านใดไม่ทราบลัคนาราศีเกิดก็สามารถใช้วันที่เกิดแล้วก็เดือนเกิดของท่านดูได้นะคะสำหรับชาวราศีตุลก็คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายนนะคะค่ะ เราก็จะมาดูกันนะคะว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนพฤศจิกายน 65 นี้ ดวงชะตาของท่านในด้านต่างๆ ทั้งทางด้านการงานการเงินความรักสุขภาพจะเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็จะมีสิ่งดีๆอะไรเข้ามาบ้างนะคะ มาเริ่มต้นที่ทางด้านการงานกันก่อนนะคะ ในครึ่งเดือนแรกของเดือนพฤศจิกายน 65 นี้นะคะ การงานของท่านยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ เพียงแต่ว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ ท่านอาจจะต้องปวดหัวหรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับคนรอบตัวหรือผู้ร่วมงานนะคะ ซึ่งอาจจะหาเรื่องมาให้ท่านรู้สึกจุกจิกกวนใจรำคาญใจนะคะ แล้วก็อาจจะนินทาว่าร้าย พูดใส่ร้าย พูดให้ท่านเสื่อมเสียนะคะ จนอาจทำให้ท่านเนี่ยอาจจะมีความคิดที่จะอยากเปลี่ยนงานย้ายงานใหม่นะคะ แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ อยากให้ท่านชะลอความคิดนี้ไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าในช่วงนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ยังรักใคร่เอ็นดูท่านนะคะ ให้ความไว้วางใจท่านชื่นชอบในผลงานของท่านนะคะ ท่านจะมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือจะมีการเติบโตมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะคะ ก็ขอให้ท่านใจเย็นๆนะคะ อดใจรอนิดนึง ท่านก็จะมีโอกาสที่จะได้รับผลตอบแทนที่ทำให้ท่านพอใจนะคะ แล้วก็ขอให้ท่าน พัฒนาตัวเอง แล้วก็ทุ่มเทให้กับการทำงานอย่างเต็มที่ตลอดเวลานะคะ แล้วจะทำให้เกิดผลดีต่อตัวท่านในอนาคตอย่างแน่นอนนะคะ นอกจากนี้ให้ท่านระมัดระวังในเรื่องของการสื่อสาร เอกสารสัญญาต่างๆนะคะ ขอให้มีความละเอียดรอบคอบ พิจารณาให้ละเอียดถี่ถ้วนก่อนนะคะ เพื่อป้องกันความผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นตามมานะคะ และในช่วงนี้ท่านก็จะมีเกณฑ์ที่จะมีคนมาชักชวน ให้ไปทำงานเสริมหลายๆทางด้วยนะคะ และท่านจะมีเสน่ห์ในคำพูดนะคะ ถ้าจะต้องไปติดต่อเจรจาต่อรองอะไรกับใครในช่วงนี้ก็จะมีคนให้ความสนใจให้ความร่วมมือ แล้วก็จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะคะ ต่อไปเรามาดูทางด้านการเงินกันนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนพฤศจิกายน 65 นี้นะคะ การเงินของท่านยังถือว่าคล่องตัวอยู่นะคะ แต่ว่าท่านก็จะมีเกณฑ์ที่จะมีรายจ่ายเยอะนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรายจ่ายเยอะในเกี่ยวกับบ้าน แล้วก็คนในครอบครัวนะคะ อาจจะเช่น อาจจะมีคนในครอบครัวเจ็บป่วยและต้องเสียเงินไปกับการจ่ายค่ารักษาพยาบาลหรือดูแลสุขภาพอะไรแบบนี้นะคะ แต่ท่านก็จะยังมีรายได้เข้ามาเยอะ ซึ่งท่านก็จะสามารถบริหารจัดการ ค่าใช้จ่ายที่มีได้เป็นอย่างดีนะคะ ท่านก็จะมีเกณฑ์มีโชคมีลาภแบบไม่คาดฝันด้วยนะคะ สำหรับความรักนะคะ คนมีคู่ในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนพฤศจิกายน 65 นี้ ท่านอาจจะมี เรื่องให้คิดเยอะนะคะ อาจจะมีเรื่องจุกจิกที่ท่านกับคู่ของท่านไม่ได้ปรับตัวเข้าหากันนะคะ อาจจะไม่ได้มีเวลาให้กันเหมือนเก่า หรือไม่ได้มีความหวานให้กันเหมือนเก่านะคะ เพราะฉะนั้นก็ให้ท่านระมัดระวังในเรื่องของการใช้อารมณ์และก็คำพูดนะคะ อย่าใช้คำพูดที่รุนแรงนะคะ ให้พยายามหันหน้ามาคุยกัน ให้ใจเย็นๆอดทนไว้นะคะ แล้วก็พยายามหาเวลาว่างที่ตรงกัน แล้วมาทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันนะคะ เพื่อสร้างบรรยากาศที่ดีในครอบครัวด้วยนะคะ คนโสดนะคะ ในช่วงนี้ท่านจะเป็นคนที่มีเสน่ห์แรงนะคะ จะมีคนเข้าหาท่านเยอะ แล้วก็ให้ระมัดระวังว่าในช่วงนี้อาจจะมีคนเจ้าชู้เข้ามาเยอะด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นท่านก็อย่ารีบร้อนนะคะ ให้พิจารณาดูให้ดีๆก่อนนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่คนรักเก่าที่ห่างหายกันไปเนี่ย จะหวนกลับมาขอคืนดีกับท่านด้วยนะคะ สำหรับทางด้านสุขภาพนะคะ ในช่วงนี้ก็ให้ระวังในเรื่องของโรคกรดไหลย้อนหรือโรคที่เกิดจากความเครียดนะคะ เพราะฉะนั้นท่านทำงานก็อย่าเคร่งเครียดกับการทำงานจนมากเกินไปนะคะ ต้องหาเวลาพักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอนะคะ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ มีคุณภาพนะคะ แล้วก็พยายามหาเวลาว่างเพื่อทำกิจกรรมที่จะได้รู้สึกว่าผ่อนคลายนะคะ เพื่อรักษาสุขภาพต่อไปนะคะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณชาวราศีตุลลัคนาราศีตุลทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังจนถึงช่วงนี้นะคะ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวราศีตุลลัคนาราศีตุลทุกท่านนะคะ และขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านที่ได้เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข ประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนาให้ร่ำรวยมีโชค มีลาภ มีเงินมีทองหลั่งไหลมาต่อเนื่องไม่ขาดสายนะคะ ก่อนจบคลิปนี้ก็ขอฝากทุกท่านช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อจะได้รับชมคลิปต่อไปด้วยนะคะ